นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ พุทธังธัมมังสังฆังคุณุตรังอุปัชฌายังนามาสา มิ วันนี้เป็นวันประวัติศาสตร์ของที่นี่ เป็นวันที่ฝนตก ยาวที่สุด ตั้งแต่อาตมามาอยู่ที่นี่ นี่เราก็ต้องปรับตัวกับ <coughs> ดินฟ้าอากาศบ้าง หลังจากฝนตกบ่อยๆนี่เราเปลี่ยนคำบริกรรมได้เนี่ยหายใจเข้าก็อึ่งหายใจออกก็อ่าง อ่าง เข้าท่าดี พวกพระฝรั่ง เราไปอยู่ที่วัดป่าพง แรกๆก็ พูดภาษาไทยไม่ไม่ได้พูดได้น้อย ท่านหลวงพ่อชา ท่านจะ เลือกใช้ภาษาที่ ง่ายๆ บางทีก็มี อุปมาอุปไมยบางทีก็มี หยิบอะไรขึ้นมาให้ <coughs> ได้เปรียบเทียบให้ได้เข้าใจ แต่ศัพท์ที่ใช้ก็ ง่าย แต่นั้นไม่ได้หมายความว่าสิ่งที่สอนไม่ ไม่ลึกซึ้ง สิ่งที่ หลวงพ่อชาท่านสอน มันจะถึงใจเราจริงๆ ไม่ใช่เพราะสิ่งที่ท่านสอน จะ แปลกประหลาดกว่าหรือว่าจะพิเศษกว่าที่ องค์อื่นสอนอยู่เสมอ แต่มันขึ้นอยู่กับ ความ ศรัทธาความ เลื่อมใส ที่เรามีอยู่ในองค์ท่าน ทำให้เราพร้อมที่จะ รับฟังพร้อมที่จะ <coughs> เปลี่ยน ในความเป็น <coughs> ในความเป็นกัลยาณมิตรของ ของหลวงพ่อชา ได้เห็นเห็นชัดอยู่ตรงนี้ว่าว่า กัลยาณมิตรเป็นผู้ที่ ช่วยเรา ได้พิสูจน์ว่าเราเราเก่งกว่าที่คิด คือบางอย่าง เรา เราโอ้เราทำไม่ได้มันยากเกินไปเราไม่เคยคิดจะทำแล้วอาจจะ ดูมันเกินมันเกินไป แต่เพราะท่านพาทำ ท่านพาทำแล้ว ปรากฏว่า ทำได้เหมือนกัน ถ้าไม่มีถ้าไม่มีท่านละคงคงไม่ไม่เคยคิดจะทำ ที่กัลยาณมิตรนะถ้าเราอยู่กับใครก็ตามถ้าเรารู้สึกว่า บางสิ่งบางอย่างนะไม่มีถ้าไม่มีคนนี้เราคงเข้าไม่ถึงคงคิดไม่ถึง นี่เราเป็นบุญฮะที่เราเราได้รู้จักเราก็ได้สัมผัส คนแบบนี้ แม้แต่ใน แม้แต่ในชีวิตคู่ในชีวิตในครอบครัวเรารู้สึกว่า เราก็เห็นความ ความความดี บางอย่างอยู่ในอยู่ในชีวิตเราอยู่ในใจเราเราคิดว่า ถ้า ถ้าไม่มีสามีและไม่มีภรรยาอาจจะไม่มีความดีอย่างนี้ ถ้าคิดอย่างนี้ได้เราเคยคิดอย่างนี้ได้เลยว่าชีวิตแต่งงานใช้ได้ เราก็กำลังเป็นกัลยาณมิตรต่อกัน ซึ่งเราเราอยู่ด้วยกัน เราอยู่ด้วยกันในครอบครัวอยู่ด้วยกันใน ในที่ทำงาน ที่ไหนก็ตาม เราก็มีทางเลือกเหมือนกันที่จะ สนับสนุนจะส่งเสริม สิ่งที่ดีในซึ่งกันและกัน เพื่อจะสนับสนุนสิ่งที่ไม่ดีซึ่งกันและกัน เรื่องบาปมิตร ฟังแล้วรุนแรงเนี่ยบาปมิตร ฟังแล้วต้องเป็นคนชั่วร้าย ที่จริงบางคนอาจจะเป็นกัลยาณมิตรกับคนบางคนก็เป็นบาปมิตรกับอีกคนบางคน อันนี้ก็เป็นไปได้ แต่เราสังเกตเรา เราเข้าไปคลุกคลีกับคนบางคน ตั้งสติยาก แล้วบางทีคุยไปคุยมาไปคุยในสิ่งที่เป็นอกุศล ทั้งๆที่ไม่ตั้งใจอย่างนั้นนิสัยใจคอเขาดีเขามีความดีเยอะแต่ไม่รู้ว่าเป็นอะไรมันเหมือนกับเป็น ปฏิกิริยาทางเคมีในทางไม่ดี สารเคมีสองอย่างอยู่ดีๆก็ไม่มีอะไร แต่พอผสมกันแล้วก็ระเบิดแล้วผสมกันแล้วก็เกิดมีกลิ่นเหม็นออกมา มันจะคล้ายๆอย่างนั้น แต่คนบางคน พออยู่ด้วยกัน ไม่รู้เป็นไรมันก็ส่งเสริมสิ่งที่ดีในซึ่งกันและกันบางทีก็พูดในเรื่อง ดีๆซึ่งปกติไม่ค่อยได้พูดไม่ค่อยได้คุย อันนี้ก็เป็นการของการเป็นกัลยาณมิตรแล้วก็พยายาม ต้องพยายามให้เป็นกัลยาณมิตร ส่วนมากเราจะมองว่าอยากได้ อยากมีกัลยาณมิตรมาก อยากคนรอบข้างเป็นกัลยาณมิตรของเรา แต่ในขณะเดียวกันเราเองต้องพยายามให้เป็นกัลยาณมิตรให้เข้าด้วยใช่ไหม งั้นถ้าเราอยู่กับใครแล้วรู้สึกว่า อยู่กับคนนี้อยู่กับหมู่นี้รู้สึกทำความดี ง่าย พูดในเรื่องดีๆก็ง่าย คิดในเรื่องดีๆก็ง่าย อันนี้เรียกว่าเป็น ก็กำลัง อยู่ในหมู่กัลยาณมิตร แต่เราไปอยู่กับคน พวกอยู่นี้รู้สึกทำความดียากทำความ ไม่ดีง่ายกว่าทำความดี พูดมันจะพูดในเรื่องไม่ดีง่ายกว่า พูดในเรื่องดี คิดก็คิดในเรื่องไม่ดีดีง่ายกว่า ต้องระวัง ต้องพยายาม ระวังให้มาก ถ้าเป็นได้ควรจะ ห่างไกล นี่ของ ที่สำหรับอาตมาและและอีก หลายองค์ ก่อนบวชก็เข้าใจว่าการบวชเป็นพระเหมือนก็เป็นโอกาสที่ จะเป็นแบบ เป็นนักภาวนามืออาชีพคล้ายๆอย่างนั้น คือสิ่งที่อยากเราก็อยากศึกษา ธรรมะ เราอยากปฏิบัติเราอยากมีเวลาที่จะ นั่งสมาธิเดินจงกรมทำความเพียรแบบเต็มที่ไม่ต้อง อนุโลมต่างสิ่งแวดล้อมไม่ต้องเกรงใจใคร ทำได้เต็มที่ ไม่ว่าเป็นพระแล้วก็ไม่ต้องคิดอะไรเลยก็มุ่งมั่นต่อมรรคผลนิพพาน ซึ่งก็ไม่ผิด ทีเดียว แต่พอเรา เราบวชเป็นพระแล้วจะเข้าใจ เรื่องชุมชนกัลยาณมิตร เรารู้สึกว่าโอ้นี่เรา เรามีบุญเนาะที่ได้อยู่กับ เพื่อน ทุกคนมีเป้าหมายมีอุดมการณ์อันเดียวกัน คือไม่เหมือนอยู่ที่บ้านซึ่งเราจะเป็นคน ไม่เหมือนใครตั้งแต่ไหนแต่ไรมา มีอะไรที่อยู่ในใจเนี่ยเราเราเราอยู่ที่บ้านเนี่ยมันก็ไม่รู้จะพูดกับใคร ไม่กล้าพูด ไม่อยากจะพูด แต่พอมาอยู่ในอยู่ในวัดทุกทุกคนก็ชอบ คิดชอบ ศึกษา ชอบคุยเรื่องเดียวกันหมด มันเป็นความอบอุ่น อย่างที่ไม่เคยรู้จักมาก่อน ถ้าก่อนก่อนบวชเนี่ยอาตมาจะ ผมไปไปไปคิดว่าเออพวก พวกฮิปปี้ดูดีฮะก็ดู หมู่ชนต่างๆเนี่ยที่ว่าชอบที่สุด ก็พวกฮิปปี้ก็ดูเป็นอิสระดีไม่ยึดมั่นถือมั่นอะไรเงี้ย แล้วก็ชอบชีวิตที่แบบ เป็นธรรมชาติ ชอบชีวิตที่พึ่งตนไม่ต้องพึ่งใคร ก็เดินทางไปอินเดียนอกจากความสนใจ